การแข่งขันเอเชียนเทควันโดแชมเปี้ยนชิพครั้งที่ ยี่สิบหก ที่เทียนซันสเตเดียมในเมืองดานังประเทศเวียดนาม ประเภทต่อสู้รุ่น สี่สิบเก้า กิโลกรัมหญิง น้องเทนนิสพาณิภัค วงศ์พัฒนกิจ ลงสนามในรอบชิงชนะเลิศพบกับเสี่ยวลู่หวังนักกีฬาจากจีน เริ่มยกแรกพาณิภัคเตะหัวขึ้นนำไปก่อน สามต่อศูนย์ แต่มาพลาดโดนเตะลำตัวพร้อมกับเสียกำเจิม ทำให้เสมอกันที่ สามต่อสาม ในช่วง สอง วินาทีที่เหลือพาณิภัคมาพลาดโดนเตะหัวทำให้แพ้ไปในยกนี้ สามต่อหก ขึ้นยกสองที่ยกนี้พาณิภัคจะแพ้อีกไม่ได้ ต้นยกในจังหวะที่เข้าไปเตะพาณิภัคเสียหลักทำให้โดนเตะหัวและถูกตัดกำเจิม คะแนนตามหลัง ศูนย์ต่อสี่ หลังจากนั้นมาถูกตัดกำเจิมอีกคะแนนตามหลัง ศูนย์ต่อห้า แต่ในช่วงท้ายยกพาณิภัคมาได้คะแนนไล่มา สองต่อห้า จากจังหวะเตะลำตัว และมาเตะหัวทำคะแนนเสมอที่ ห้าต่อห้า ก่อนหมดยกกรรมการมาตัดกำเจิมพาณิภัคและจีนทำให้คะแนนเสมอกันที่ หกต่อหก แต่คะแนนดิบนักกีฬาจีนดีกว่าทำให้พาณิภัคแพ้ไปอีกได้เป็นแค่เหรียญเงิน ส่วนเหรียญทองรายการนี้เป็นของเสี่ยวลู่หวังจากจีน เดี๋ยวเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของน้องเทนนิสพาณิภัคหลังจบการแข่งขันกันครับ
Now, woman sixty-two kilograms. Now, rise to enter the channel.
ก็เล่นได้อย่างน่าผิดหวังในตัวเองเหมือนกันค่ะ แต่ก็จะนำข้อผิดพลาดในวันนี้ไปแก้ไขค่ะ ก็ยังมีเวลาอีก สาม เดือนเพื่อที่จะทำให้เต็มที่ในโอลิมปิกค่ะ คิดว่าวันนี้เป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆสำหรับหนูค่ะ
จีนจีนตัวนี้เจอมากี่ครั้งแล้วครับ
เคยเจอตอนชิงแชมป์เอเชียรุ่น ห้าสิบสาม กิโลกรัมค่ะ หนูก็เคยแพ้เขาไปครั้งหนึ่งแล้ว วันนี้ก็พลาดนิดเดียวตอนท้ายเกมค่ะ ทั้งสองยกเลย หนูก็รู้สึกไม่พอใจกับตัวเองมากๆ ก็กลับไปจะรีบแก้ไขอย่างมากค่ะ
สิ่งที่ต้องแก้ไขนี่คืออะไรอ่ะมองว่าตัวเองต้องแก้ไขนะครับดูแล้ว
คิดว่าหนูอยากฝึกสมาธิแล้วก็ฝึกจิตใจเพิ่มมากขึ้นค่ะ เพราะว่าจากสองยกที่เห็นค่ะ ก็คะแนนนำอยู่ แต่ก็พลาดทั้งสองยกก็รู้รู้ข้อผิดพลาดตัวเองดีค่ะ คิดว่าควรจะแก้ตรงไหนแล้วหนูจะกลับไปแก้ไขอย่างเร่งด่วน
พี่พี่สอบถามก็คือ ยกแรกสองวินะฮะคือเป็นจุดเปลี่ยนนะ
ใช่ค่ะ ก็อีกแค่สองวินาทีใช่แล้วก็โดนเตะหัวค่ะ ก็เขาก็แบบขายาวเหมือนกัน แล้วก็เล่นสไตล์เดียวกันเลยแบบขาขวาเหมือนกันก็คือสู้ขาขวาด้วยกันค่ะ ก็เหมือนขาเปรี้ยวกับเขาเขาเลยแบบมีโอกาสทำจังหวะ ก็เรียกได้ว่าแบบผิดพลาดทางเสี้ยววินาที ก็ถือว่าเป็นเสน่ห์ของกีฬาแล้วกันค่ะ หนูจะเอาไปแก้ไขค่ะ
ครับมันมันไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรครับทำลายหรือว่าลดอ่าความตั้งใจหรือว่ากำลังใจของเราเพื่อไปโอลิมปิกเนาะในรายการนี้
ถามว่าเสียใจไหมก็เสียใจเหมือนกันค่ะ เพราะว่าหนูก็ทุ่มเทแล้วก็ซ้อมมาอย่างหนัก อยากจะคว้าแชมป์เอเชียก่อนจะเลิกเล่น แต่สุดท้ายแล้วหนูก็ทำอย่างเต็มที่สุดความสามารถเท่าที่คนคนหนึ่งจะทำได้แล้ว ก็รู้ว่าตัวเองพลาดในช่วงไม่กี่วินาทีสุดท้ายค่ะ หนูก็จะกลับไปแก้ไขแล้วก็ไปซ้อมเพิ่มแล้วกันในช่วงจังหวะที่มันบีบๆให้เอาให้อยู่กว่านี้ค่ะ
ครับ
ต่อกันที่อีกรุ่นหนึ่งในการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียประเภทต่อสู้รุ่น หกสิบสอง กิโลกรัมหญิง ใบเตย ศศิกานต์ ทองจันทร์ในมุมแดงนักกีฬาไทยลงแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศพบกับเฟซูซา ซาดิโควาจากอุซเบกิสถาน ยกแรกศศิกานต์ทำคะแนนจากจังหวะชก และในช่วง ห้าสิบ วินาทีสุดท้ายมาได้จังหวะเตะหัว ชนะไปก่อน เก้าต่อสาม ยกสอง ศศิกานต์พลาดโดนเตะหัวและถีบที่ลำตัว และเสียกำเจิม คะแนนตามหลังห่างถึง ศูนย์ต่อหก แต่ไม่ได้จังหวะหมุนตัวสวิงเท้าเข้าเต็มหน้าคู่แข่งได้ ห้า คะแนน ตีเสมอเป็น หกต่อหก หลังจากตีเสมอศศิกานต์ก็ทำได้ดี โดยไม่ได้คะแนนจากจังหวะทำคะแนนที่ลำตัวอีก ครบยกนี้ชนะไป สิบสองต่อหก ส่งผลให้ใบเตยชนะไป สองต่อศูนย์ ยก ศศิกานต์ประเดิมคว้าเหรียญทองแรกให้ทีม taekwondo ไทยในรายการชิงแชมป์เอเชียในประเภทต่อสู้ได้สำเร็จ
จากครั้งที่แล้วแพ้สองที่แล้วจากเหรียญเหรียญแดงมาเป็นเหรียญทองเป็นไงบ้างครับตอนนี้
ก็
ตัวเองโดยเฉพาะคู่ชก
ก็ดีใจค่ะ รู้สึกว่าเราตอนแรกหนูก็แอบคิดนะคะว่าเฮ้ยเราจะได้ทองแดงอีกหรือเปล่าวะหรืออะไรอย่างนี้แต่หนูก็รู้สึกว่าหนูอยากปลดล็อกตัวเองค่ะ อยากให้ได้เหรียญทองแบบนี้หนูเลยมุ่งมั่นตั้งใจ
คิดคิดพลาดก่อนเรารู้สึกไงบ้าง
แล้วก็เสียดายแทนพี่เขาค่ะ แต่ว่าหนูก็ มั่นใจค่ะว่าพี่เขาทำเต็มที่แล้ว แต่ว่าแล้วก็ หนูครั้งครั้งนี้ก็จะเป็นประสบการณ์ของพี่เขา
แล้วเราเรามองว่าไงกับการการก่อนการที่เพิ่มความมั่นใจให้กับตัวเอง
ก็ เพิ่มความมั่นใจให้หนู รู้สึกว่าหนูก็สู้ได้ค่ะ ในรุ่นหกเจ็ดเพราะว่าจริงๆตอนนี้ก็เป็นหกเจ็ดเหมือนกัน ค่ะหนูก็มีกำลังใจในการแข่งโอลิมปิกต่อไป
สำหรับทุกท่านที่ดูมาจนถึงตอนนี้นะครับ ผมรบกวนกดปุ่มติดตามช่องกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆในครั้งต่อไป ส่วนวันนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ